หัวเย็นมานี่ใส่ไม่ได้เลยนะครับผมฟาง เตรียมไว้งี้เลย เริ่มขึ้นมากินกันแล้ว ใส่ไม่ได้เลยใส่ปุ๊บรีบขึ้นมากินกันเลยแกะ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเรานะ อีกอาหารทางเลือก สำหรับแกะที่ลดต้นทุนมากๆเพราะฟางราคาไม่สูง ก้อนไม่กี่บาทนะครับผมนะ ยี่สิบห้าบาทสามก้อนร้อยสี่ก้อนร้อยครับผมแต่แถวบ้าน ยังพอได้นะครับ ถือว่าสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงง่ายครับผมแกะ เหมือนวัวมันควายแหละ กินหญ้าเป็นหลักกินฟางเป็นหลักนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากจะเลี้ยงแกะโทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับผมสัตว์เศรษฐกิจจริงๆครับผม เราเลี้ยงเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้ว ตัดปัญหาทุกอย่างในตรงตลาดโอ้โหง่ายสะดวกสบายมากนะครับ การเจริญเติบโตดีนะครับผมการดูแลรักษาง่าย พื้นแนะนำยกพื้นสูงเนี่ยแบบนี้นะครับผม อยู่ง่ายเลี้ยงง่าย สมแล้วที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับผมสำหรับแกะ มาแรงมากๆนะครับ โตไวปีหนึ่งให้สองท้องนะครับ มีของแถมไก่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  ตัวเล็กตัวน้อยกินฟางหมดนะครับ